เดี๋ยวแล้วอย่าถามเบิ่งมันนี่นะ เพราะว่ามึงว่ากูเป็นหนี้มึงนี่นะหำ กูเลยเป็นหนี้เถอะเนาะ กูค้าง แต่กูคือมึงงงแท้นี่นะ นั่นแหละเบอร์ กูถือเฮ้อมันหมดแล้ว เขาเป็นหนี้เตอยังวะ
นกอยู่กับเรือแซง
เดี๋ยวมันกำลังออกมา
โอ้ย เดือดเจ็บพัดเอว
แล้วได้จักโลมื้อเช้า
ได้ 7-8 โล ซื้อหอยตวงเด้
ไหวอยู่บ่นี่
เขาเพิ่นอุ่นก็ขาย
เพราะว่าเฒ่าเพิ่นถามเอาหนี้นะกันเมื่อวานนี้ เอาหำ เพราะว่าเฒ่าถามเอาหนี้นะกันเมื่อวานนี้
อ๋อ เบิ่งสภาพ
1,800
1,800 นี่เฒ่าไปไถกันหรือหำ
ไถตัวที่มีเพิ่นไปไถ ไปไถขี้ที่ค่อยไถหั่นแหละ
แม่นเอาเนาะ กันคือเอาเงินเมื่อเฒ่าแล้วหำ เอาเมื่อเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วว่านะหำ แม่เราเฮิ่งเทื่อนี่เกือบ 15 มื้อ เฒ่าแล้วว่าหั่น แม่ซื่น แม่เป็ดเป็นหนี้ข้อยแฮงเฮิ่งกว่านี้ ยามไถนาจะฮอดยามเกี่ยว ยามเกี่ยวจะฮอดยามดำ เฒ่าแล้วว่าเป็นนี่แล้ว เว้าไปบ่หำ กูเลยว่ากูเป็นหนี้มึงเฮิ่ง กันซื่อๆ อยู่ได้ก็กัน แต่ว่ากันใช้หนี้แล้วได้ก็กันยังเซ่ออยู่นี่ กันบ่เคยค้างหนี้นะ กันเลย
ก็แล้วไปเลย
เสียไปเลย เขาว่าค่อยลืมเลย
เออ กันเคยหนี้มาเฮอแล้ว กันผู้นั้นเขาเลยเป็นแบบนี้
เออ
ไปตอนนี้
ได้ 15 มื้อกันเลยว่า เอามาเฮอ เอามาเฮอแล้วเว้าปันฟังแล้วเอาเนาะ เมื่อยกันแล้วเฮิ่งเนาะว่า เพิ่นเลยเว้าสู่ว่าแม่เอ้ย แม่เป็ดแฮงเป็นหนี้เฮิ่งกว่าเจ้านี้ ยามดำจนฮอดยามเกี่ยว ยามเกี่ยวจนฮอดยามที่ เราเว้าไปมึงก็ได้ว่า
โอ้ย มาทานเดียวก็ได้
เออ แล้วก็มาทานอยู่นะ
ไปกันเลยนี่นะมึง
เออ กันแล้วกันงงอยู่เลยว่ากันเอาหนี้เพิ่มมาแล้ว แต่กูบ่เคยค้างมันว่ะ 1,800 ได้อีก มันเว้าตะกี้บอกว่าสิเอา 1,500 แล้วก็เอา 1,800 แล้วเขาค่อยเหม็น คำรถค่อยจมมันว่ะ รถเขาจมนี่เหมือนสามพัน โอ้ย อีนี่กูจักรู้บ่ว่ากูนั่งอยู่นี่ได้นี่ลูกมึงนี่ ลูกบ่
คนละเทื่อได้ก็รถจมฮะ
เออ คันละเบอร์เฒ่าละเว้า ตะกี้ว่าเจ้าที่เอาเจ้า 1,500 มาเขาเอา 1,800 เด้อ รถค่อยจมค่อยเมื่อยเมื่อมันว่ะ เออ เอาเท่าเลยก็เอาเลยหำว่ะ กูก็บ่ได้
เออ เอาน้ำอยู่นี่
ทั้งเหม็นขี้หั้นก็เหม็นว่ะ
เอาหว่านข้าวให้เหรอ
เออ แต่ปีซืนพุ้น ปีกายนี่บ่แม่น ปีกายนี่บ่เลาะไถเมื่อปี คำกันไถแล้วกันก็เอามาเฮ้อมันก็กันจังเว้าว่า มันเพิ่นว่ากูบ่ไปใช้ยามเด้อ กูเลยมางงอยู่บัดนี้ ก็เลยมาคิดอยู่ คิดตาเลย กูคือไปใช้หนี้มาแล้วอะ กูได้ 15 ได้ 10 มื้อนี่แล้วก็เลยมาใช้หนี้มัน ก็เลยหาแม่เราเฮิ่งได้ กันก็ยังจื้อมันเว้าว่า โอ้ย จะสู่เว้าอีแม่ซ้ำนี่ แม่เป็ดเป็นหนี้ข้อยแฮงเต๊ะ เออ มันเว้าแม่ตี้มัน